สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นจริงเมื่อปีพุทธศักราช 2534 เรื่องนี้ถูกเล่าต่อกันมาจากเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งประสบเหตุการณ์กับตาตัวเอง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา และสถานที่ซึ่งกลายเป็นต้นเรื่องของความหลอนในครั้งนี้ก็คือ ห้องน้ำร้างที่อยู่ติดกับกำแพงวัด ในวันนั้นเวลาประมาณ5 โมงเช้าใกล้เที่ยงเด็กๆ ส่วนใหญ่เริ่มทยอยกันไปที่โรงอาหารแต่มีเด็กชายนันและเพื่อนอีก2-3 คน ตั้งใจจะไปกินข้าวที่วัดเพราะหลังจากพระฉันเสร็จ จะมีกับข้าวเยอะแยะรออยู่เสมอ นันพูดกับเพื่อน พวกมึงไปก่อนนะกูปวดท้องเดี๋ยวกูตามไป เพื่อนๆก็พากันหัวเราะแล้ว เดินล่วงหน้าไปที่วัดก่อนทิ้งให้นันต้องหันกลับมาหาห้องน้ำเข้า ซึ่งห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดในตอนนั้นก็คือห้องน้ำร้างเก่าๆ ที่ไม่มีใครใช้แล้ว แกทักจากห้องน้ำไปเป็นสวนมะม่วงที่รุ่นพี่ป.6 ยืนเล่นกันอยู่แถวนั้น เสียงบานประตูไม้เก่าเอียดปัง ห้องน้ำร้างแห่งนี้มีอยู่8ห้องทั้ง8ห้องสกปรก เพราะไม่มีใครมาทำความสะอาดแต่ห้องสุดท้ายยังพอทนเข้าได้ นันจึงรีบเข้าไปนั่งทำธุระด้วยความจำเป็น นันบ่นกับตัวเอง โอ้ยท้องเอ้ยท้อง ทำไมต้องมาปวดตอนนี้ด้วยเอายังไงก็เอาวะ เสียงเงียบวังเวงตัดกับเสียงหายใจ แต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆก็มีเสียงดังตึงๆ มาจากใต้พื้นห้องน้ำ เสียงกระแทกหนักขึ้นตึงตึง นันตะโกนถาม ใครว่าพี่ป.6 แกล้งใช่ไหม ไม่เอานะพี่ไม่ตลกด้วยนะ แต่เสียงนั้น ไม่เหมือนเสียงคนแกล้งเอาอะไรมากระแทกผนังห้องน้ำ เพราะมันดังอยู่ตรงหน้า ใต้แผ่นกระเบื้องที่นันกำลังนั่งอยู่ เสียงกระเบื้องแยกแคก แคกกรอบ กระเบื้องค่อยๆแตกออกทีละนิด และสิ่งที่โผล่ขึ้นมานั้น ไม่ใช่เหล็กไม่ใช่ไม้แต่เป็น นิ้วมือสีดำคล้ำเล็บยาวโค้งโผล่ขึ้นมาช้าๆจากใต้พื้น แล้วกระดิกไปมา นันร้องเสียงหลง เฮียนี่มันอะไรวะเนี่ย เสียงหัวใจเต้นตุบๆเหมือนจะเป็นลม นันยังทำธุระไม่เสร็จด้วยซ้ำแต่ความกลัวมันเอาชนะทุกสิ่ง เขากระโดดพรวดเปิดประตูวิ่งหนีสุดแรงไปที่วัดไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังกลับไปดู นันรีบวิ่งเข้าไปทำธุระที่ส้วมวัดเสร็จแล้ว เดินไปหาเพื่อนที่กำลังกินข้าวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างศาลาวัดโดยมีหลวงพ่อยืนดูอยู่ นันเล่าให้เพื่อนฟังด้วยหน้าตาตื่นกับสิ่งที่ตัวเองเพิ่งพบเจอ กูเห็นจริงๆนะมือดำๆเล็บยาวๆโผล่มาจากใต้พื้นเลย ไอ้หมีแย้ง เฮ้ยมึงตาฝาดหรือเปล่า กูว่ามึงหิวข้าวจนตาไหลมากกว่า เพื่อนๆบางคนหัวเราะบางคนเริ่มหน้าซีด เพราะเรื่องที่นันเล่าอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ หลังจากกินข้าวกันอิ่มแล้วเด็กๆก็ช่วยกันล้างถ้วยล้างชามให้วัดก่อนจะพากันกลับโรงเรียน เมื่อเข้าห้องเรียนแล้วนันและเพื่อนได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณครูฟัง และเมื่อครูได้ฟังเรื่องนี้ก็เลยพาเด็กๆ กลับไปที่ห้องน้ำร้างเพื่อพิสูจน์ เมื่อมาถึงห้องน้ำเด็กๆต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานา แต่ยังไม่มีใครกล้าเข้าไป ทันใดนั้น เพื่อนชื่อไอ้ต่ายใจกล้าขออาสาเดินเข้าไปสำรวจข้างในเองแล้วตะโกนออกมาว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยกระเบื้องก็ปกติดีนี่หว่า มึงโกหกหรือเปล่าไอ้นัน แต่แล้วเพื่อนกลุ่มหนึ่งนึกสนุกกลับแกล้งปิดประตูล็อกต่ายไว้ข้างใน เสียงปิดประตูดังปังเสียงต่ายทุบประตูตุบตุบต่ายตะโกนเสียงหลง เปิดดิ ไอ้พวกบ้า กูไม่เล่นแล้วนะเว้ย แต่แทนที่เพื่อนจะเปิดกลับหัวเราะกันสนุกสนาน เสียงทุบประตูแรงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดโครม ต่ายกระโดดถีบประตูจะทะลุออกมาต่ายหน้าซีดเผือดแม้ปากจะยังพูดว่า ไม่กลัวหรอกแต่แววตาไม่ใช่เลย เอาละเอาละทุกคนครูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ครูเล่าว่า ที่ดินตรงนี้แต่ก่อนคือป่าช้าเก่ามีศพฝังไว้จำนวนมาก แต่ทางวัดก็ได้ล้างป่าช้าไปตั้งนานแล้ว ก่อนจะสร้างโรงเรียนเคยมีวัยรุ่นสองคนเมาเหล้าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาทางนี้ เจอคนแก่ผู้ชายเดินทะลุกำแพงวัดหายไปต่อหน้าต่อตาอีกเหตุการณ์หนึ่งมีคนไปส่องกบเจอผู้หญิงในหมู่บ้านที่ตาย ทั้งกลมเดินจูงลูกอยู่ข้างกำแพงวัด จนชาวบ้านหลอนกันหมดไม่กล้าสัญจรผ่านมาทางนี้ยามค่ำคืน เด็กๆได้ยินแล้วถึงกับเงียบกริบ ไม่มีใครหัวเราะสักคน นั้นหันมาคุยกับเพื่อน ใครจะบอกว่ากูคิดไปเองก็ช่าง แต่กูจำได้ เสียงกระแทกชัดเจนกระเบื้องมันแตกจริงๆ และกูก็เห็นนิ้วมือดำๆเล็บยาวๆโผล่มาจากใต้พื้นจริงๆ ใครไม่เจอกับตัว ไม่มีวันเข้าใจหรอกครับว่ามันน่ากลัวขนาดไหน และนี่คือเหตุการณ์จริง ที่เกิดขึ้นกับเด็กป.4 คนหนึ่งที่โรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมา เรื่องเล่านี้จึงถูกขนานนามว่า ห้องน้ำร้างผีดุ